สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ก็ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสนะคะทุกท่าน วันพฤหัสที่ สิบสอง นะคะ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ แป๊บๆก็จะปีใหม่กันแล้วนะคะทุกท่าน วันนี้ก็พามาดูแนวทางนะคะ ทักทายวิเคราะห์ข้อมูลกันนะคะทุกท่าน ก็วันนี้ก็สรุปให้แล้วนะคะทุกท่าน ตามสัญญาเมื่อวานนี้ยังยังไม่ว่างนะคะ ไม่ได้สรุปก็วันนี้ก็ยังไม่สายนะคะทุกท่าน อ๋อเหมือนเดิมนะคะคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัด ซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกท่าน วันนี้ก็มารับชมแนวทางโค้งสุดท้ายกันนะคะ โค้งสุดท้ายงวดที่แล้วนะคะแอดก็ลงให้นะคะ หนึ่งทรคลอนะคะทุกท่านก็เข้าไปที่เลขเด่นนะคะ เด่นสามสี่แปดเลขออกแปดสี่สามนะคะทุกท่านก็ หลายชุดนะคะสับสนงวดที่แล้วนะคะ มาตามต่อนะคะงวดวันที่อ่าสิบหกทรคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะงวดนี้ไม่สับสนนะคะก็ ฟันให้เลยนะคะทุกท่าน โค้งชุดสรุปโค้งสุดท้ายสิบหกทรคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นบนนะคะ แอดทำได้แปดเจ็ดห้านะคะแปดเจ็ดห้านะคะทุกท่านทำได้แบบนี้นะคะ ก็ตามสูตรนะคะ สูตรมาแบบนี้นะคะก็ ฝืนสูตรไม่ได้นะคะทุกท่านงวดที่แล้วแอดทำได้แปดนะคะบนตัวเดียวนะคะงวดนี้ก็เหมือนเดิมได้แปดตัวเดียวนะคะ งวดที่แล้วแอดก็จับให้ แปดสี่สาม แปดสามสี่นะคะ เลขงวดนี้ก็ชนเจ็ดนะคะชนเจ็ดก็เอาแปดห้าเจ็ดนะคะทุกท่านมาเป็นข้อมูลบนนะคะก็ตามสูตรนะคะแอดก็มีข้อมูลมีสูตรอยู่นะคะ ก็ตามสูตรนะคะทุกท่านแอดก็ทำตามสูตรนะคะ ก็เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดนะคะก็ตามนี้นะคะทุกท่าน สิบหกตรคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นบนแปดเจ็ดห้านะคะจับคู่นะคะ อ่ามีแปดสี่สี่ แปดเจ็ดห้านะคะแปดห้าเก้านะคะกันสี่แปดสอง เจ็ดแปดสองนะคะเด่นล่างฟันไปที่เก้านะคะสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้านะคะกันเก้าหนึ่งนะคะทุกท่าน อันนี้ก็ตามสูตรนะคะ สูตรเคยมานะคะทุกท่าน ก็ ขอให้เดินต่อนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะเด่นบน ส่วนล่างมีแค่สามหางนะคะตัวเก้าหนึ่งนี้คือตัวกันนะคะทุกท่านเก้าหนึ่งตัวกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแอดก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก็อย่าลืมชุดนี้นะคะทุกท่านชุดนี้นะคะ ชุดนี้เข้านะคะเข้าตลอดนะคะชุดนี้อย่าลืมนะคะให้เร็วลืมเร็วนะคะ อ่า ให้มาแล้วเข้ามาแล้วนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะงวดที่แล้วนะคะงวดนี้ตามต่อนะคะแอดก็ลงคลิปช็อตไปแล้วนะคะวันนี้ก็แบบนี้นะคะทุกท่าน ห้ามลืมนะคะ ดับจะดับจะเด่นก็เอาไว้มั่งนะคะห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะคะทุกท่านก็มาเดินดีนะคะสูตรยังเดินดีสูตรจริงนะคะ เข้าจริงนะคะทุกท่าน ก็แอดก็ทำ มาแบบนี้ตลอดนะคะ วันนี้แอดก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะทุกท่านก็ตามนี้นะคะ เป็น ตามข้อมูลแนวทางตามสูตรนะคะทุกท่าน สูตรล่างก็ยังมีเก้านะคะ สูตรนี้นะคะทุกท่าน มันก็ไม่ได้ได้ทำได้ง่ายๆนะคะต้องใช้เวลานะคะ สี่ปีนะคะกว่าจะได้สูตรนี้นะคะสี่ปีนะคะทุกท่านใช้เวลาสี่ปีนะคะ วิเคราะห์นะคะเข้า มาตลอดนะคะ ส่วน ล่างนะคะแอดคิดว่าล่างมีเก้าก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเก้ามาตรงนี้นะคะท่านงวดที่แล้วได้หนึ่งหนึ่งนะคะก็มาหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งตรงนี้นะคะ ล่าง งวดนี้ได้หนึ่งเก้านะคะล่างต้องมีเก้ามาให้เห็นนะคะทุกท่าน ตามนั้นนะคะ สูตรก็ยังเดินดีนะคะทุกท่านสูตรก็ยังเดินดีอยู่นะคะยังไม่หลุดนะคะทุกท่านก็ พิจารณาเป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะยังไม่หลุดนะคะสูตรยังไม่หลุดสูตรเดินดีต่อเนื่องนะคะทุกท่าน ก็มีข้อมูลแนวทางมาให้เห็นนะคะก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะคะสูตรของเรานะคะทุกท่าน ก็เอามาเป็นข้อมูลแนวทางให้กับทุกๆท่านนะคะสำหรับ อย่าลืมนะคะ วันนี้จัดนะคะก็ให้จัดนะคะสี่หางนี้นะคะทุกท่าน ข่าวดีเดินดีต่อเนื่องนะคะ ยังไม่หลุดนะคะทุกท่าน ก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ เป็นข้อมูลแนวทางให้เรียบร้อยนะคะแอดก็ นำมาเสนอให้กับทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ